สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำใบงานที่สามนะครับ เรื่องวงจรขยายผลต่าง วงจรขยายผลต่างนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ Power Supply ที่เราต้องใช้นะครับ ครบ ดาวนะความสวยงามนะครับพระเอกของเราก็คือ ไอ ซี ครับ Op Amp ครับแล้วนั้นตัวต้านทานสามตัว หนึ่ง สอง ที่สาม ตัวที่สี่ขยายผลต่าง สี่ห้าห้าตัวครับห้าตัว ก็จะมีดันนะครับสามตัวแรงดันสามตัวพุทก็มา supply อีกจัดให้สวยงาม เราจะวัดยังไง วัดด้วยออสซิโลสโคปนี้เราก็มาทำวงจรให้สวยงามนะครับก็ใส่โอนนะครับครับครับอุปกรณ์ด้วยครับ ครับ พ้นนะครับ อ่า ด้านนะครับเอาเครื่องหมายลบขึ้นไปเอา inverting input ไป ตอนครับ ให้เนาะ ตัวครูทำนะครับ ก่อน ยากหน่อย การเรียนรู้ นี่ก็จะเป็น วี เอ วี บี วงจร วัด อะไร เขียนค่า R ครับทีนี้ R หนึ่ง สิบ K ครับ ร้อย K R สาม K นะครับ สาม สามครับ ได้นะครับ สามเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด K R C R C ร้อย K นี่เพราะว่าตัวเราสนนะครับกับโจทย์ ต้อง ไล่ตามค่า R อาร์ แอล ก็คือสิบ ใส่ L ได้ไหม ได้ อาร์ ห้า เนาะ อาร์ ห้า เท่าไหร่ อาร์ ห้า สิบ เค นะครับ ครบ ครบ กราฟออกมาวัดครับ กราฟออกวัด นี้จากโจทย์เขาให้วัดแบบไหนทีนี้ จากโจทย์เขาให้วัด เขาบอกว่าใช้ดิจิตอลมิเตอร์วัดแรงดัน V V V วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ครับวัด วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ก็บันทึกค่า วี หนึ่ง ก็จะ อันนี้ สองก็จะต่อประมาณนี้นะครับไปสิบสองโวลต์มาแล้วนะ ดันดูซิ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้เห็นแล้ว อันนี้จะเป็นลบนะ ลบสองลบสี่ลบหกลบแปด ลบแปดกว่า ลบ บอกว่าเอาดิจิตอลมัลติมิเตอร์วัดนะครับ ครับ วัดที่อะไรวัดที่ A ที่หนึ่ง วัดว่ากี่โวลต์พันนะครับ ได้เข้ามาแล้วได้ เจ็ด เจ็ดจุดเก้าหนึ่งโวลต์นะครับ เก้าหนึ่งโวลต์ ก็บันทึกลงนะครับ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งโวลต์ เขาบอกว่า วัด วี บี นะครับ วัด วี บี ครับ ก็รันนะครับ เท่าไหร่ ได้ สามเนาะ สามจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับ เก้าสี่ วัด วัด วี บี นะครับ วี บี นี้คำนวณหาก็คือ วี เอ ลบ วี บี นะครับแล้วก็ลบกัน ก็บันทึกค่า V out นะครับ V out สาม สี่ ห้า เก้าสิบ ก็ครึ่งหนึ่งก็คือ สองจุดห้า อันเก้า ก็ประมาณแปดลบ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ ประมาณ นี้ ครับที่ก็ เทียบนะครับก็ให้เปรียบเทียบว่า เทียบตามสูตรนะครับแต่ว่าว่าต่อวงจรแบบนี้ ก็ สิ้นแล้วนะครับสำหรับอันที่สามครับ ครับ